สวัสดีค่ะ เสียเท่าไหร่ก็ยอม ต่อสัญญาเตรียมจัด Fan Meet เรียกได้ว่าจะทำอะไรขยับตัวไปไหนก็ได้รับความสนใจถูกพูดถึงตลอดจริงๆค่ะสำหรับลิซ่า BLACKPINK ศิลปิน K-pop ค่าย วาย จี ที่แบรนด์ต่างๆ ทั้งไทยและระดับโลกกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์และ Brand Ambassador แต่แน่นอนค่ะว่ามีไม่ถึง สิบ แบรนด์ที่ลิซ่าเลือกเป็น Brand Ambassador แบรนด์ชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง แม็ก Cosmetics เครื่องประดับบูการี แบรนด์แฟชั่นหรูซีรีน รวมทั้งเดนทิสเต้ ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากแบรนด์ไทยที่จำหน่ายใน ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก เป็นเวลานานกว่า หนึ่ง ปีแล้วที่เดนทิสเต้ปรับกลยุทธ์พรีเซนเตอร์ จากคู่รักมาเป็นลิซ่า BLACKPINK คนเดียว นั่งแท่น Brand Ambassador ซึ่งปรากฏว่ายอดขายเติบโตถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ แม้อยู่ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด เรียกได้ว่าน้องลิซ่านั้นจับอะไรก็ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆจากความสำเร็จดังกล่าวทำให้เดนทิสเต้ตัดสินใจต่อสัญญาต่ออีกหนึ่งปี อันเนื่องมาจากความดังและความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแปลว่ารอบนี้เดนทิสเต้อาจจะต้องควักเงินนับร้อยล้านบาทสำหรับการต่อสัญญาลิซ่า ซึ่งครอบคลุมทั้งค่าตัวและกิจกรรมอื่นๆ แต่ก็เป็นการใช้งบที่คุ้มค่าเมื่อมองจากรายได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ branding ที่จะได้รับกลับมาจากแฟนๆของลิซ่าทั่วโลกสำหรับ Fan Meet เดนทิสเต้ได้เตรียมจัดกิจกรรมพิเศษ Exclusive Fan Meet ของ Lisa BLACKPINK ในประเทศไทย สอง โปรเจกต์ ภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมถ้ามีข้อมูลเข้ามาแอดจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตเดนทิสเต้ต่อสัญญาลิซ่า BLACKPINK พร้อมกิจกรรม Fan Meet ของน้องลิซ่าที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ